สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านกาแฟนะคะ เป็นโรงคั่วผาแดงกาแฟนะคะ อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ เมนูของเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในร้านกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีมุมให้นั่งเป็นคาเฟ่แบบสไตล์แบบไม้ๆนะคะ นี่นะคะที่เขากำลังทำกาแฟให้เราอยู่นะคะ นี่เป็นเมนูกาแฟ เป็นโรงคั่วผาแดงนะคะ เหมาะกับการทำเป็นสภากาแฟ เขาก็มีกาแฟคั่วขายด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ เมนูแรกของเรามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเอสเพรสโซ่นะคะ เป็นแบบเข้มๆเลยนะคะ นี่อันนี้เราบอกให้เขาหวาน เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ มาเดี๋ยวเราลองชิมกัน เข้ม อร่อยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะ นี่เป็นชาเขียวเย็นนะคะ แต่เราเพิ่มช็อตกาแฟนะคะ อันนี้เพิ่มช็อตนะคะ ก็เขาก็คิด 20 บาทนะคะ รวมชาเขียวด้วยก็เป็น 70 บาทนะคะ เราลองมาชิมกันดูนะคะอันนี้ นี่เป็นชาเขียว เรากินกาแฟเข้าไปนี่ชาเขียวเข้าไป อร่อย อร่อยของคนอื่น ว่ากาแฟเขาก็มีกาแฟขายนะคะ อันนี้เป็นแบบคั่วกลางนะคะ ถุงนี้ก็คือบรรจุ ครึ่งกิโลนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 300 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นแบบคั่วเข้ม ค่ะ แต่เราได้เป็นแบบคั่วเข้มมานะคะ อันนี้ถุงละครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ของเขาก็จะเป็นเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปบดแล้วเราก็ไว้สำหรับไปดริปกาแฟนะคะ อันนี้เป็นแบบเม็ดนะคะ เป็นแบบคั่วเข้ม แล้วก็ถุงนี้นะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 310 บาทนะคะ ถ้าเป็นคั่วกลางนะคะ ก็ครึ่งกิโล 300 บาทถ้วนนะคะ แล้วก็ห่อเขาจะคนละสีเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราถ่ายไปนะคะ อันนี้เราซื้อแบบคั่วเข้ม เพราะว่าเราชอบดื่มกาแฟแบบเข้มๆนะคะ ก็เดี๋ยวลองมารีวิวอีกทีนะคะ ว่ากาแฟของเขารสชาติยังไง อันนี้คือโรงคั่วผาแดงนะคะ ก็คือกาแฟเนี่ยปลูกอยู่ที่ภูอานม้ากับผาแดงนะคะ อยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ เดี๋ยวจะลองรีวิวอีกทีนะคะ ว่ารสชาติของกาแฟเขาเป็นยังไง หลังจากที่เราได้สั่งมาทานแล้วนะคะ ก็อร่อยนะคะ